สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราพามาดู กล้วย สองยอดนะต้นเดียวออกสองยอด อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่แปลกใจมาก อันนี้เป็นต้นกล้วยนะครับเป็นหน่อกล้วยนะ อย่าไปคิดว่าเป็น อย่างอื่นนะ โอเคนี่ต้นมันนะ ดูครับ นี่ต้นแรกเขานะ ก็ยังเขียวๆอยู่นะครับ นะ อันนี้ โผล่ออกมาตรงนี้เลยนะ อันนี้ต้นเดียวนะครับต้นเดิมนะ เขาโผล่ออกมาเห็นไหมครับ ที่ใบกล้วย อันนี้ไม่ใช่หน่อใหม่นะครับ แต่เป็นต้นเดียวแต่เขา ลักษณะของเขาคือ แทงหน่อขึ้นมาใหม่ทะลุขึ้นมาเลยตรงนี้ ทะลุจากต้นเดิมขึ้นมาเลยนะ ถ้ากล้วยลักษณะเป็นกล้วยแบบ แทงหน่อปกติทั่วไปเขาจะแทงหน่อด้านข้างแบบนี้นะครับเนี่ย แบบนี้นะ ถือว่าปกตินะครับ เขาจะไม่เสียบออกกลางต้นอย่างนี้ เขาจะไม่เสียบออกขึ้นมาแทนต้นเดิมแบบนี้นะครับ อันนี้คือปกติทั่วไปเขาจะออกหน่อข้างๆแบบนี้แหละนะ กล้วยเขาจะออกหน่อด้านข้างแบบนี้นะครับ เขาจะไม่แย่งต้นเดิมออกมาแบบนี้ นะอันนั้นคือ เป็นของแปลกนะครับ ของหายาก นี่เหมือนกันเขาจะโผล่ออกมา ด้านข้างแบบนี้แล้วเวลาเอาไปปลูกเขาก็จะแบ่ง แยกตัวนี้ออกไปปลูกได้เลยนะ เขาไม่ใช่ว่าโผล่ แทรกออกมาจากลำต้นออกมาแบบนี้ไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ หายากมากแปลกมากไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอครับ มันจะขึ้นประมาณช่วงนี้นะครับ จะโผล่ออกมาช่วงนี้นะ จะบอกว่าโคนต้นก็น่าจะใช่นะ นี่ขึ้นมาเลย ส่วนลำต้นเขาตรงนี้ก็ยังอยู่นะ ก็ยังสดๆอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าสดอยู่นะ ของแปลกแต่จริงนะครับนี่นะ เรื่องราวนี้ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าเป็นความเชื่อเป็นความคิดของแต่ละบุคคลหนึ่งหากใครไม่เชื่อเราไม่ว่ากัน ณตรงนี้ใครจะมีเหตุผลมาแย้งอะไรเราก็จะไม่โต้แย้งกันตรงนั้นนะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลไปเราก็ ในมุมมองนี้ ผู้เล่าขอนำเสนอในเรื่องราวของความแปลก นะถ้าใครคิดว่ามันไม่แปลกเราก็ไม่ว่าอะไร การที่ต้นกล้วยเอ็นลงแล้วก็มี หน่อขึ้นเกิดใหม่นั้น ถือว่าเป็นธรรมดาเขาก็ต้องพุ่งหาแสงพระอาทิตย์ในแนวตั้ง แต่ปกติทั่วไปแล้ว หน่อกล้วยที่จะเกิดใหม่ควรจะเกิดด้านข้าง ไม่ใช่แย่งต้นเดิมเกิดมาแบบนี้ นะต้องพิจารณาตรงนี้นะครับถ้าหากท่านใด คิดแตกต่างออกไปเราก็ไม่ว่าอะไรนะเราก็จะไม่โต้แย้งนะครับอันนี้เนาะ ผู้เฒ่าหมอมนบอกว่าเป็นของดีนะทะลุออกมาสุดยอด นะเชื่อว่าเป็นเครื่องรางในทาง ขจัดอุปสรรคทุกปัญหาพาให้เจริญรุ่งเรืองนะทำมาค้าขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ เนื่องจากว่า เป็นอะไรที่เกิดยากอยู่แล้วเขาสามารถเกิดได้ ก็ถือว่าเป็นของดีมีความเป็นทนสิทธิ์ในตัว และช่วงนี้เป็น ช่วง เดือนดับ ก็ไม่เหมาะที่จะขอนะครับ ต้องรอให้ข้างขึ้น ถือแล้วก็ เลือกวัน ดีๆ ในช่วงข้างขึ้นแล้วก็มาขอ เอาตอนกลางคืน ก็ จัดดอกไม้5 คู่เทียน5 คู่ อาหารข้าวหวาน หมาก5 คำโพ5 คำ กล้วยกับข้าวเหนียว4 คำถ้าจะขอล่ะครับขอของดีเหรอ ตัดเอาปลายยอดนะแต่ขอในวันที่ ข้างขึ้นนะเลือกเอาวันสมมุติว่าวันจันทร์จะเป็นวันมหาเสน่ห์เมตตาเราก็ตัดเอา วันนั้นหรือจะเป็นวันพฤหัสเป็นวันครู หรือใครจะ เลือกเอาวันอังคารนั้นก็ว่ากันไปตามแต่ละคนเนาะ แต่ขอช่วงมืดๆค่ำๆดึกๆหน่อยคนเงียบสงัดหน่อยเราค่อยมาขอนะครับขอตัดไปบางส่วน ตัดไปพกไปพา ตัดสุดยอดเขานี่แหละ เรื่องราวของความแปลกก็มีอยู่ในตัวของมัน เรื่องราวของความเชื่อก็อยู่ในอีกมุมหนึ่งอยู่ในเรื่องเล่าอยู่ในตำนานหากมีผู้รู้มาช่วยแนะนำก็จะเป็นการดีไปอีกแบบ พอมียอดใหม่ยอดเก่าก็น่าจะเหี่ยวลงนะครับ ตัวนี้นะ อันนี้ผู้เฒ่าหมอมนบอกว่าถือเป็นของดีนะครับแต่การจะขอของดีนั้นต้องมีระยะเวลาต้องมีวิธีการขอที่ถูกต้อง อันนี้เป็นเรื่องราวความเชื่อของ ส่วนบุคคลนะครับแล้วอย่างหนึ่งก็คือคนเนี่ยบางคนจะสงสัยว่า อ้าวแล้วเวลาปลีออกกลางต้นล่ะอันนั้นปลีออกกลางต้นกับยอดออกกลางต้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันคนละตัวกันนะ คนละแบบคนละอย่างนะครับนี้นำของแปลกมาให้กันดูกันชม ให้ดูต้นใกล้ๆนะครับ เห็นไหมต้นใกล้ๆ เดี๋ยวนะดูก่อนนะครับเพราะมันมีต้นหนึ่งที่นอนอยู่นั้นเห็นไหม ต้นนั้น มันจะเป็นต้นเดียวกันไหมเดี๋ยวเรา พวกเราขอดูก่อน เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นต้นเดียวกันนี่ต้นเดิมเขา ต้นเดิมเขานะครับ แล้วก็หลบไปแล้ว นั่นเป็นต้นเดิมเขานะครับ นะหลบไปแล้ว ส่วนนี้เป็นต้นใหม่ ต้นนี้หน่อที่สอง ส่วนต้นนี้ ถูกแทงขึ้นมาใหม่ครับ นี่นะแทน นะ เห็นไหมครับ เขาถูกแทน อันนั้นยอดเดิมนะนี่เห็นไหม ยอดเดิม ไล่มาเลย เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของการ แหวกออกมา เป็นลักษณะของการแหวก โผล่มากลางต้นนะ อันนี้ไม่ใช่กลางต้นน่าจะเป็น โคน ไม่ใช่เป็นลักษณะแต่แบบว่า หน่อที่งอกออกมาข้างๆนะแต่ตัวนี้เป็นหน่อที่ โผล่ออกมาจากลำต้นเลยนะโผล่แทนต้นเดิมนะครับ ลองรอยเขา นะเป็นหัวเดียวกันนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ มุดไปมุดมาหาของแปลก ให้ดูให้ชมกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์และให้กำลังใจกันเสมอมา พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ